เฮฮาภาษาไทย ครูแจ่มใสพาทัวร์เฮ้
ภารกิจอ่านพิชิตคำ คำศัพท์พื้นฐานชุดที่ หก อ่านว่า ปาล์ม อ่านว่า จวัก อ่านว่า ประสูติ อ่านว่า พฤกษ์ อ่านว่า หอยสังข์ อ่านว่า พยัคฆ์ อ่านว่า ดาวฤกษ์ อ่านว่า ครองราชย์ อ่านว่า นิวเคลียร์ อ่านว่า สหกรณ์ อ่านว่า ขวานผ่าซาก อ่านว่า ธนบัตร อ่านว่า สังฆราช อ่านว่า วิทยาลัย อ่านว่า ฝุ่นตลบ อ่านว่า เอร็ดอร่อย อ่านว่า ประสบการณ์ อ่านว่า พระรัตนตรัย อ่านว่า หฤทัย อ่านได้สองอย่างนะคะ อ่านว่า อธิษฐาน หรืออธิษฐาน